สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องที่ กำลังดังกันเด้อซุมื้อเนี่ย ดังกันคักดังแน่เนาะครับข่าวเกี่ยวกับข่าวของศรีสะเกษนะครับ ผมก็เป็นคนศรีสะเกษคือกันครับแต่ยินแต่ข่าวแล้วก็โอ้ยหนักใจนำครับคนศรีสะเกษเฮา จักสิว่าจั่งใด เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้เนาะ เห็นผู้แหน่ก็บอกว่าสิบ่ซื้อของแล้วจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือบ่เฮ็ดโตให้ถูกต้องแหน่เนาะครับ จักสิว่าจั่งใดน้อคนเฮาในชีวิต คนแหน่เขาก็ว่าอิหยังแหน่ นี่เบิ่งอ่านเบิ่งคอมเมนต์ก็ว่าผู้ใหญ่บ้าน เดียวก็อิหยังน่ะก็ไล่ออกว่าซั่นให้นี่ก็สิให้ไล่ออกโลดว่าซั่นโอ้โอ้ตกลงเป็นผู้ใหญ่เด้ หลายเรื่องครับ แต่เรื่องนี้ก็ไปถึงผู้ใหญ่ถึงจังหวัดแล้วเด้อครับเพจทางจังหวัดก็เพจออกมาแล้วโพสต์ออกมาแล้ว ให้พิจารณาเบิ่งให้เรื่องที่เป็นเรื่องน่ะเนาะให้ไปขอโทษขอหยังกันละ จักสิเป็นจั่งใดก็เงียบเลยช่วงนี้ ถ้าเบิ่งข่าวเนาะ เฮาก็คนศรีสะเกษคือกันจักสิเฮ็ดให้คนศรีสะเกษเสียหายหลายเนาะมื้อนี้ คือมันคักแท้ คัน เว้าไปเหตุผลน่ะ นะเอาก็พออ่านนี่ไง เว้าไปเหตุผลก็แปลกคือกันนะมันเหตุผลมันบ่น่าเป็นไปได้ที่ว่าเกี่ยวกับว่า อิหยัง เกี่ยวกับว่า แดนเซอร์เข้าช้า มันเข้าช้ามันก็บ่เกี่ยวแดนเซอร์ก็บ่ได้ซื้อบัตรเขา สิว่าบ่หลายได้จั่งใดเนาะ มันสิขาดทุนได้จั่งใดมันบ่เกี่ยวกันกับแดนเซอร์เขาก็ต้องเข้าปกติเข้าฟรีอยู่แล้ว อาบน้ำอาบหยังแหน่ก็มันจอดคนละหม้องคือเขาว่านั่นล่ะเนาะครับ คือมันจอดคนละหม้องเขาก็ต้องอาบน้ำแล้วก็ย่างเข้ามา คันง่ายๆมันก็หาคนคนใดคนหนึ่งเวลาทางเข้าไปเบิ่งไว้ หมอลำนำกันไปเบิ่งว่าเออนี่คนในวงเด้อแดนเซอร์เด้อก็ว่าไปตั่ว เนาะก็สิว่าอิหยัง ว่า เก็บเงินได้น้อยเกี่ยวกับ แดนเซอร์เข้าช้ามันบ่เกี่ยวเดะครับมันอยู่ที่คนเขามาเบิ่งแค่นั้นล่ะครับ โอ้เบิ่งแล้วก็เห็นก็บอกว่าราคาได้เก็บได้ 480,000 นี่บ่แม่นน้อยเดะนั่นน่ะ 480,000 หลายเติบเดะ แม่นบ่ครับพี่น้องเอ้ย มันจั่งใดล่ะเบิ่งแล้วมันเว้า บ่คือนะ มันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มันบ่สมควรเว้าเนาะ มันน่าสิคิดก่อน เว้าหยังไปแล้วมันน่าสิคิดก่อนบ่แม่นว่าสิเว้าไปเช้า ตอนเย็นก็เว้าตอนเช้าก็เว้าจักสิเว้าเฮ็ดหยังมันบ่ถูกต้องเนาะ คนเฮาอะมันน่าสิคิดก่อนคิดกรองก่อนว่าสมควรบ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนาะ เขาเลือกมาบ่แม่นมาไปเว้า ทอกับอิหยังอะเว้าประจานจั่งซั้นน่ะมันบ่ถูกต้องเด้อก็ว่าล่ะ เห็นผมเบิ่งคลิปแล้วโอ๊ยฟังแล้วบ่น่าเชื่อว่าสิเกิดเหตุจั่งซี้ครับ จักสิว่าจั่งใดเลยคนศรีสะเกษ คันเขาโทษแต่คนเดียวก็บ่เป็นหยังได้แต่สำคัญมันหนักคนศรีสะเกษนั่นแหล้วคนขายหอมอีก กระเทียมหอมอีกเห็นผู้แน่ก็บอกว่าสิเซาซื้อ ผู้แน่ก็บอกว่าสิเซาซื้อ สิบ่ซื้อดอกในอำเภอนี้ มันกลายเป็นว่า คนที่ชาวบ้านที่เฮ็ดมาน่ะแทนที่จะได้ขายของได้เงิน ได้ทอง กลายเป็นว่า บ่ได้ขายเพราะหยังเพราะเป็นผู้ใหญ่บางคนที่ไปเว้าบ่ดี เว้าบ่ถูกต้อง แทนที่จะว่าโฆษณากระเทียมหยังให้ให้ รู้ว่า ช่องไอ้หมอลำช่องนี้เนี่ยหมอลำนี้เนี่ยมัน ดังในโซเชียลอยู่แล้วคือบ่เอาโซเชียลเนี่ยไปใส่ประโยชน์แน่ คือบ่โฆษณาขายของนั่นแหล้ว ขายหอมขายกระเทียมพุ่นน่ะ คือสิบ่เฮ็ดจั่งซั้น สิไปเว้าหยังเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้หยังเพิ่นก็เฮ็ดแสดงถูกต้องตามปกติ แถมเขาสิก็แสดงกันเลยอีกเลยเวลาอีก คือ บ่เบิ่งบ่ตอนสิจ้างอะว่าจักโมงจักโมงเลิก เนาะ เห็นผมฟังแล้วผมก็เหนื่อยนำ จักสิเป็นจั่งใดนี่ก็เรื่องถึงผู้ใหญ่เรื่องถึงผู้ว่าล่ะ เหตุการณ์ก็ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิออกมาขอโทษบ่ ขอโทษกับสาวน้อยบ่ เฮ็ดจั่งใดสิให้ ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็สิรับผิดชอบบ่เหตุเกิดขึ้นเฮ็ดให้ชาวบ้านเนี่ยต้องเดือดร้อนไปนำ จักคนบ่จักคนแค่นั้นล่ะที่เฮ็ดให้ ชาวบ้านเฮ็ดให้ คนแถวนั้นนะชุมชนแถวนั้นที่เขาปลูกหอมปลูกกระเทียมอยู่แล้ว แทนที่เขาสิได้ขายก็กลายเป็นว่าบ่ได้ขายราคาก็บ่มีแล้วก็นี่ จักไผสิว่าจั่งใดเนาะโอ้ยเนาะ เบิ่งนี่เขาอ่านเบิ่งนี่ แต่ละคนเขียนเนี่ยเบิดเว้าแล้วก็ตาก็ดีคักเอาลองใส่แว่นอ่านให้ฟังหน่อย คอมเมนต์แต่ละคำ เนี่ยมีหยังแหน่ นี่เขาก็บอกว่ากินยาบ่เขย่าขวดบ่ว่าท่านผู้ใหญ่ว่าซั่น คือสิมาเว้าเอาดีเข้าตัวเอง โตแท้ว่าซั่นโอ้ยเนาะ ส่วนคนนี้ก็อิหยังไง เสียชื่อหอมแดงของจังหวัดโอ้เนาะ ไอ้คนนี้ก็บอกว่าอย่างเสียชื่อหอมแดงของจังหวัด จัดงานเขาก็ เป่า พวก ตัวเองว่า อ๋อ จัดงานบ่แม่นเข้ากระเป๋าพวกตัวเองว่าซั่น คือว่าเนาะ นี่ก็บอกว่าท่านทำบ่ถูกต้องนะว่าซั่น ท่านแซะหมอลำก่อนและหลังจากจบการแสดง วันต่อมาท่านก็ยังประกาศเป็นงานอีกวงเน็บ แชะหมอลำครับซะเนาะ เอ้ยอ่านแล้วก็เหนื่อยเนาะเบิ่งอ่านแล้วก็ จักสิว่าจั่งใดอ่านแล้วก็เหนื่อยนำ กับชีวิตของ คนเฮา มันเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันน่าสิมีความคิดกว่านี้เนาะน่าสิคิดแต่เรื่องดีๆ หาเรื่องดีๆเข้า หมู่บ้านให้ ชุมชนให้คนฮักคนแพงคืออยู่ กลายเป็นว่าหาเรื่องให้เดือดร้อน ให้ประชาชนเดือดร้อน จั่งใดก็ถ้าเบิ่งเด้อว่าเขาจะออกมาขอโทษจั่งใด ทุกคนก็ถ้าเบิ่งแม้แต่ผมก็ถ้าเบิ่งคือกันผมก็ติดตามอยู่คือกันว่าถ้าเบิ่งว่าเขาสิออกมาล่ะ ขอโทษ จั่งใดแน่ โอ้ยเป็นหวัดเด้นี่ พี่น้องเอ้ย นอนดึกหลายเป็นหวัด <laughs> คักแล้วเนี่ย จั่งใดก็ค่อยติดตามต่อไปเด้อครับว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิได้เว้าต่อนำกันอีกว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น มื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหลายเนาะ เดี๋ยวก็อาจสิได้หลับแน่นอนแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ขอจบมื้อนี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวมื้อหลังสิไปเบิ่งใหม่ว่าสิเป็นจั่งใด สวัสดีครับ